มา เฮ้ยเรือมเหสวนอีกแล้ว เหสวนนะโดดครับโดดครับ ดันนะผม ดันครับ ดันครับ ดันครับดันรัวๆ ดันครับปูสีเบี้ย ดันครับ กินแล้ว เรากินลุกนะครับ กินครับ ดันขึ้นไป ไปครับผม เร็วเม็ด ดันครับ ไปไหนขุนไปไหน ดันดันดัน กินครับผม เอาให้หมดบทกันไปเลย เอาไงล่ะเพ่ โน่มาต่อเว้ย ไปครับไม่สนใจเว้ยเฮ้ยต่อก็ต่อมาดิครับ เราได้จังหวะในการเดินด้วยนะปึ้มมีสำรองจ้า เฮ้ยหนีเหรอฮะหนีเหรอ เจ้าหนีเหรอเจ้าอ่ะ เจ้าบังอาจหนีเหรอ ถอยครับผม ไปครับ ต่อมาเร็ว ไม่ต่อละ แย่ไปครับ ต่อมาเร็ว ด้านขึ้นไป แล้วเรามาต่อตัวนั้น กดก่อนครับเพื่อความได้เปรียบ ทำไรพี่มีสองลำ จากกินกินมาโอ้แม่งกินจริงเว้ย ง้อผิวผิวผิว หนีครับผมหนีครับ คนเขาขาดอยู่นะท่านผู้ชม มาครับ ในที่สุดก็หนีเหมือนเดิมสินะเอาละมาได้เวลาเชือดมาแล้วครับ แย่เข้าไปครับ ลุกมาเด้ ไปครับผม กินเว้ย กินเข้าไป มาไม่หนีพี่หม่ำนะบอกเลย มาไม่หนีหม่ำนะเว้ย หนีไปตานั้นเหรอ ต้องกินอย่างนี้ต้องกิน โอ้โห ปิดประตูครับไม่ให้หนี ดูตัวผมจะโดดมาลูกกินเรือเขาอะ <laughs> แม่งกินเลย หลายกาดกินเข้าไปครับ ปลาลองเชิง กินครับ กินครับ ทำอะไรวะอ่ะกดดิครับ กดดิ กินเบียร์ ไปครับพิว เต็มกินเบียร์ครับ กินเข้าไป ยาวๆครับยาวๆ เอายอมเพเปิด โอเบส1,400แล้วครับ ดันไป ดันครับ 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 ไปครับผม กินครับ ดันครับ ไปครับโคนเชื่อมก่อน ดันขึ้นไปขึ้นไปครับ ต่อไปเลย กิน ไปครับผม เม็ดไป ดันครับ ไปครับ โยกครับค่อยๆหมุน โยกครับหมุนไปเรื่อย ทำอะไรวะ โอ้ ชักลงมาครับชักลงมา กินเข้าไปครับ โอ้กินเร็วเว้ย ดีดีเกมไวเกมไวดี เกมไวดีครับเกมไวดี เอาไปบังงั้นพี่ก็กินเบี้ยฟรีเลยครับ เอาคนมาบังให้กินเข้าไป กินเบียร์ ยึดครองครับยึดครอง ต่อแล้วจ้ะ ไม่ต่อครับ มาตอนนี้ครับ มาครับ เอาเม็ดแรก ไม่สนใจครับกินมาเลย กินดิครับรอเลยล่ะ กิน ไปครับผม อันนั้นนั่นแน่ หนึ่งตาหนึ่งตา ไปครับโดด เอาว่ะ มาตัวนี้ด้วยเว้ย อ่ะขอสักหนึ่งตานะครับลุกเข้าไป ลุกเข้าไปหนึ่งที กินเข้าไปเลย ง่ายครับผม กิน กิน เจ้าเสร็จแล้ว ลุกเข้าไปเรือฟรีครับผม เสร็จ